กับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพมื้อนี้บ่าวแอมโลทง15เดินทางไปติดตามตัวเลขกับแม่ตุ๋ยอีกครั้งหนึ่งเนาะครับ FC เนาะแม่ตุ๋ยนี่ก็เป็นผู้ที่ฝันแม่นครับ FC งวดวันที่16กรกฎาคมพศ2566ครับ แม่ตุ๋ยนี่เพิ่นฝันว่าได้เข้าไปในบ้านล่ะครับไปทำบุญเนาะครับเนาะไปใส่บาตรหยาดน้ำทำบุญเลี้ยงพระครับ แต่ที่สำคัญในบ้านน่ะมีแต่คนตายครับท่านผู้ชมเนาะนอนเรียงกันใส่หลายอยู่ครับท่านผู้ชม แม่ตุ๋ยมั่นใจแห้งว่าเลข3ตัวนี่ จังไดต้องมาแท้ครับคันถ้าฝันเห็นยามใดออกยามนั้นออกยามนั้นครับบ้านเลขที่เนาะครับท่านผู้ชมเนาะไปถามแม่ตุ๋ยกันครับว่าฝันเห็นคนตายนี่ สิเป็นเลข3ตัวเด็ดๆตัวใดครับ กับสวัสดีครับคุณแม่ตุ๋ยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะแม่ตุ้ยสวัสดีค่ะ
จ้าหวัดดีจ้า จ้า
เว้าความฝันสู่ฟังหน่อยครับฝันแนวไหนก็ครับคุณแม่
ฝันว่าเขาเจ้าเอาบุญอยู่เฮือนอันแปะบัด
ไปเอาบุญอยู่เฮือน
แปะบัดหันบ้านอีกที่เขาเจ้า ไปเบิงสิไปเบิงหมอลำ
ไปเบิ่งหมอลำมันมีบุญบ่ครับ
มีชีวิตเขาเจ้าร่องบุญบ้านเขาเจ้า
หูจักกันบ่ครับคนที่
หูจักไงพี่น้องกัน
พี่น้อง
อยู่ข้างเฮือนหันข้างเฮือนกันหัน
เพิ่นยังมีชีวิตบ่ครับ
ย่าง
โอ้ยังมีชีวิต
อันบ้านดังอัน165นั่นเพิ่นตายแล้วแต่ว่าเพิ่นเห็นทั้งผัวทั้งเมียเพิ่น ม่วนอันอยู่นี่ย่าง
เดี๋
ซะนี่
ยวครับ FC บ่ค่อยเข้าใจ อันฝันว่าได้ไปเฮ็ดบุญอยู่บ้านคนตายแล้ว
เขาเจ้าเฮ็ดบะบุญอยู่หันเลยสิไปพังหมอลำ
ครับ
เขาเจ้าก็ไต่ไฟหุงถีบหุงแดนอยู่หันก็เลยไป
ครับผม ครับ
เบิ่งเขาเจ้าบ้านนี้เฮือนหลัง165นั่นเขาเจ้านอนอยู่ผัวทั้งผัวทั้งเมียเขาเจ้าตายแล้วนั่น
ผัวเมียตายแล้ว
ตายแล้วแต่ว่าบ้านเขาเจ้า165
ครับ บ้านเลขที่165
แม่นบ้าน64นี่บ่คันตายยัง
บ้านเลขที่64ก็ยังบ่ได้ตาย
บ่ยัง
อันแม่ตุ้ยได้เข้าไปบ่บ้านเลขที่64
64นั่นนะเขาเจ้าเฮ็ดบุญ
โอ้บ้านเลขที่64เฮ็ดบุญ
บ้านนี้65เขาเจ้านั่งเขาเจ้าเฮียงกัน
โอ้นอนเฮียงกัน
บ้านเขาเจ้าติดกัน นอนเฮียงกันอยู่บ้านเขาเจ้าเบิ่งอันเบิ่งสิเบิ่งหมอลำ
ครับ
เรื่องมันนั่น
อัน
คือบ้านสิเป็นจังซั่นอยู่
คิดว่ามันสิมาตัวใดครับคุณแม่
จักบ่คันหู
คันถามมันซื้อก็ให้ซื้อบ้านเลขที่นี่บ่ครับ
ว่ามันชื่อบ้านเลขที่นี่แหล้ว
บ้านเลขที่นี่เนาะ
ฝันสองคืนแหม่เฮียงกัน
ฝัน
สองขึ้นซ้อนแบบเดียวกันเลยบ่คะ
แม่น
โอ้
โอ้ค่ะ
ก็เริ่มมามือนึงก็เลยมาฝัน มื้อคืนก่อนน่ะนะอีกยังว่าไปฟังหมอลำนี่นะเด็กนี่เลยตื่นขึ้นมาว่ากับพ่อใหญ่ว่าจังไดมันก็สิออกดีป่านดังนี้บ่จักว่าซั่นสง
บ้านเลขที่นี่บ่ครับ
แม่นอยู่
165
165 164
ครับ 164อีกหลังหนึ่ง
หลังหนึ่งยังว่าเฮือนเขาจะติดกัน
อุ้ยครับแน่นอนฝันสองคืนซ้อนอันบ่ได้ไปเอาคนกับคนตายสองคนนอนเฮียงกันบ่ครับ
อันนาดาคนนอนตายนั่นเขาเจ้าก็สิเมืองหมอลำเฮือนนี่เขาเจ้าเอาบุญเฮือนนี่มัน้ติดกัน
โอ ครับอ่ะครับผม
คือว่าคันมันออกมันสิออกต่อกันนั่นน่ะ
คันถามมันคนตายกับสองคนก็น่าสิ20เนาะคุณแม่เนาะ
แม่น
คนตายนี่เป็นศูนย์ครับ
แม่นอยู่แต่ว่าอันผัวกับเมียเราคนแก่แล้วล่ะยายโคนั่น
ยายคู่
ยายโคพญสุกนี่หูจักกันพี่น้องกันนี่ล่ะ
ตายแล้ว
ตายแล้ว
โอ้ครับ
ตายไปได้4-5 ปีแล้ว
อื
เฮือนหลังนั้นเฮือนหลังนี้ก็จะเอาบุญนี้
มครับ ครับผม ครับ
เขาเจ้าว่าขั้นเป็นอย่างนี้เขาเจ้ายังอยู่พี่น้องกันนี่ล่ะมันจะพี่น้องกันอยู่หัน
ครับ อืม ครับผม
165 164 163เฮือนคอยนั่น163เฮือนไออีน่ะ162ต่อกันมา
ต่อกันมาเลย
เออเฮือนคอยมันเป็นจังซั่น
<chuckles> บ้านคุณยายที่นอนฝันน่ะ16หยังก่อนนะครับ163โอ้ครับครับครับ
163 เฮือนนั่น163 เฮือน
อืม เอาลองเอาไปซื้อลอตเตอรี่ลองเบิ่งเนาะครับคุณแม่เนาะ
ลองเบิ่งเทื่อมันแม่นนะ
ครับ อันผีหน้าเจ้าที่เจ้าทางนี่อยู่ในป่าข้างๆแถวน้ำหมู่นี่บ่มาหาบ่ครับนี่
ว่าเพิ่นบ่มาหาเนี่ย
เป็นเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นคุ้มครองเฮานี่แหมครับ
บอกอยู่บอกเพิ่นบ่มาบอกเลย
อืม เจ้าที่เจ้าทางของแม่ตุ๋ยนี่เพิ่นก็ดีตัวครับเนาะรักสมรักษาครับ
ดีอยู่รักสมรักษาดีอยู่
อืม ให้โชคให้ลาภก็แม่นเนาะครับเนาะ
แม่นอยู่
ครับผู้สาธุสาธุสาธุ
สาธุว่าอันนี้แม่น
ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งเนาะคุณแม่เนาะ
แม่นแม่น
มีหยังเพิ่มอีกครับบาดนี้แม่ตุ๋ยครับ
บ่มีเพิ่มแล้ว
มีซ้ำนี่
ซ้ำนี่แล้ว
ครับคันถ้าซื้อกับบ้านเลขที่
บ้านเลขที่นี่ล่ะคิดว่ามันมีอัน คิดว่าคัน ตื่นขึ้นมาว่าพ่อใหญ่เด็กมันสิออกเฮือนนั่นแม่ใหญ่โคกับเฮือนอัน อีนี่นี่แล้วคือมีหยังข้อยก็คิดปักอยู่ได้ละ164เพิ่นว่า
ครับ164ครับผมโอเคครับผม
ก็ถึงบ้านเพิ่น มันเป็นจังซั่น
อืม ครับ
ต่อกันยังมา165 164ไป
ครับ อุ้ยฟ้าฮ้อง
เทื่อมันแม่น ฝาห้อง
ครับขอบคุณคุณแม่ตุ๋ยหลายครับที่ให้แนวทางดีๆ
ค่ะ
FC ครับขอบคุณครับสวัสดีคร
ขอบคุณค่ะ
ค่
ับ
แม่ตุ๋ยขอบคุณค่ะ
ะสวัสดีค่ะ
ครับผมท่านผู้ชมนี่เด้อครับตัวเลขของแม่ตุ๋ยเนาะครับ FC เนาะ บ้านเลขที่ครับเลข3ตัวครับท่านผู้ชม163 164 165เนาะครับ FC เนาะกระตัดเลนครับ63 64 65ครับท่านผู้ชมงวดวันที่16กันยายนพศ2566ครับขอให้มีโชคใหญ่กับแม่ตุ๋ยเนาะครับเนาะสำหรับคลิปนี้บ่าวแอมเราทงกศิลาท่านผู้ชมไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับเฮงเฮงรวยรวยครับ แต่อย่าหันเพิ่งไปไสครับ FC บ่าวแอมเราทงมีของดีมาฝากครับไปรับชมเมืองของดีกันครับ บ่าวแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เกจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบ่ดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้ เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐาน1 2 3 1 2 3รูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็น9ครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่าน เอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับ ขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุ ให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม สาธุสาธุ